สวัสดีครับชาว Civic FCFK ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหา ใช้งานแอปพลิเคชัน YouTube แล้วเด้งนะครับผม เรามาดูขั้นตอนการแก้ปัญหากันนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ใช้นิ้วชี้เราเนี่ยนะครับผม รูดหน้าจอนะครับ จากด้านบนสุดเลยนะครับ ลงล่างสุดอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเจอนี่ครับตรงขีดขีด3ขีดตรงนี้เห็นไหมครับผมจิ้มเข้าไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ไปที่ แอปพลิเคชันด้านล่างนี้นะครับผมเลื่อนลงมานิดนึง นะครับ จิ้มเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเราไปหาแอป YouTube นะครับ แอปตัวที่มีปัญหานะครับผม สมมติผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผม เสร็จแล้วกดที่ปุ่มด้านซ้ายบนเนี่ยครับ force stop ก่อนนะครับผมอันดับแรก กดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วกด โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากดที่ Clear Data ด้านล่างนี้นะครับผม ขวามือล่างนี้นะครับ จิ้มไปเลยนะครับ กดโอเคอีกรอบนึงนะครับ เสร็จแล้วเราลองใช้งานตัวแอป YouTube กันดูนะครับผม แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมง่ายๆเลยนะครับ ลองทำกันดู